รอทีมงานเราจับไปดูนะว่าเขายืนโซนกันแบบไหนอ่ะตัดมาที่ตรงนี้ก่อนครับผม Magic Esport ครับ rank สามตอนนี้ฮะ average point ต่อเกมคือเจ็ด
ครับผม
average kill คือ สี่จุดแปดสาม ต้องบอกเลยว่าอันนี้คือเยอะมากนะฮะ
อืม เยอะครับใช่ครับ
ครับผม
เยอะมากต่อเกมนะครับผม average survivor สี่พันแปดร้อยสี่สิบสาม นะครับผม แล้วก็ทางด้านของการดึงกันขึ้นมาเนี่ยคือ หก ครั้ง
อืม
ทั้งหมด หก เกมดึงแค่ หก ครั้ง แปลว่า
โอ้โห
fight แต่ละครั้งคือ
น้อย
เอาให้ให้หล่นกันไปข้างให้เป็นกล่องกันไปข้างเลย
อืม
ใช่ครับ
นะฮะศูนย์ไก่แต่อยู่อันดับสามนะครับ
ถือว่าเป็นแต้มแรงและก็แต้มคิวที่ค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับ
ถูกต้องครับ
อา
Magic Esport ณเวลานี้ครับมากันลงนั่นไม้
อืม
โอ๊ยโลงาน
ตัดก๊อตแมวได้บุรีรัมย์เสียหายก๊อตแมวโดนซ้ำไป โอ้โหหลายช็อตมาจากเช็คซิ่งแล้วลงนั่นไม้เฮช็อตใส่เช็คซิ่งเหมือนกัน
อืม
โอเมจิกไม่รอดแล้วเช็คซิ่งแล้วใช้รถบังแต่ว่าแม่ทันเวลาพอดีครับผม
โอ้โฮดิฟมาอย่างสวย
อย่างหล่อช็อตนี้
เฮ้ยอีกหนึ่งลูกไม่น่าไหวน่าจะน็อกดาวน์ไม่น็อกเลยครับ
เช็คซิ่งยังไงแล้ว Leonzq ขาดเม็ดเดียว ขาดเม็ดเดียวดึงยาขึ้นมาได้ครับผม โอ้โหแล้วรถระเบิดรถระเบิดแล้วเช็คซิ่งเพื่อนดึงอยู่
เฮ้ย ระเบิดลูกนี้ซ้ายมือ น็อกหรือเปล่า
ไม่น็อกครับผม
โอ้โฮ
ลูกนี้
โอ้
แล้วดูมุมเมจิกครับ ตอนนี้เนี่ย secure พื้นที่ไปกว่า โอ้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะ เพราะว่าฝั่งขวาไม่มีใครเลยครับตอนนี้
ครับผม แต่เดี๋ยวเดเทน่าจะเลือกทีมแน่นอนครับแบบนี้ดูว่ามาตั้งรถรอแล้ว
ยังไม่จำเป็นต้องรีบตีในวงนี้ครับเมจิกกลายเป็นว่าได้เปรียบสุดณเวลานี้ท่านผู้ชมครับ
อืม
ใช่ครับ แล้ววงอัปเดตโอเมจิกครับ
นี่ไง เดเทต้องตี
นี่ไงแบบนี้เดเทต้องเร่งละไม่งั้นเมจิกเขารอตั้งค่ายกลแน่นอน เอาอยู่ไหมฮะตรงนี้ เอาอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย แล้วตีเลย
เอาแล้ว ขยับขึ้นมา นี่ไงแฟดเก็บไปก่อนนะล็อกกี้จิม
แล้วแจงกุลอฟเดินแต่โดนสเปรย์มาแล้วเรียบร้อยเขา Leonzq ตัดน็อกดาวน์ไปได้เอทแท็กออลาวครับ
อืม
เอาละครับเหลือสองคนให้เอที่ยืนอยู่แล้วแวนซิก้าเปิดน้องหมุนเซอีกหนึ่งครับผมเหลือแค่คนเดียวที่ยืนอยู่ฮะเป็นจัดโมเมนต์เจมส่งเช็คซิ่งไปเทรดกลับมาเป็น Neotica และ Neotica เก็บเจมไปเรียบร้อยแต่โมเมนต์ลากไปหนึ่งก่อนไม่ไหวแฟดมาเทรดไว้เพอร์มูจบอันดับที่สี่ไป
โอ้ยทำให้ไม่ได้
ใช่ครับผม โอ้โห มาดีจริงๆครับผมตรงนี้สำหรับ Day Trade เกมนี้แล้วดึงกันกลับมาได้ครบแน่นอน แล้ว Tongk ไปเก็บจากกุลกลุ่มครับ จบอันดับสามครับ Attack All Round นี่แล้วดูฮะสีแดงสีแดงทั้งคู่เลย
ใช่ครับ อุ๊ยเราวิ่งออกมาโดน
อืม
เมจิกหรือว่า Day Trade ครับผม แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยต้องการคะแนนหมดเลยนะ
ถูกต้องครับโอ้
ใช่ครับผม
แต่ว่าพื้นที่ของเมจิกเนี่ยได้เปรียบกว่านะเพราะว่ามีเนิน
เฮ้ย
ใช่
สูงครับ
เมจิกเก็บหมดแซง
สี่ต่อสี่ โอ้โหมุมได้เปรียบกว่าเยอะฮะแล้ววงดีเข้าหาเมจิกด้วยครับผมเป็น Tongk กลางวงที่สุดในเฟสที่แปดครับ
ครับ
ถือว่าวงค่อนข้างสวยนะ แล้วเกมนี้ โอ้ มี เก้า คิวเข้าไปแล้วครับเมจิก คือได้จากทั้งการที่น็อกดาวน์เอง แล้วก็ kill steal เนี่ย เกมนี้ได้มาค่อนข้างเยอะเลยนะจาก fight ที่เจอกับ
ครับ
เอ็ม เอส ซี บุรีรัมย์ตรงนั้นครับ
อืม
แล้วที่เหลือยังล็อกไว้ให้เพื่อนอยู่ครับ
อุ้ยเต็มหัวปูชิว
อุ้ย งานเข้าแล้วครับเดเซตเกมมิ่งวงนี้เล่นยากแล้วนี่ฮะได้สองน้องมาจากเช็คซิ่งและ
นี่ไง
อ๋อ
Neotica ส่งปูชิวกับแวนซิก้าน็อกดาวน์ครับผม
แล้วระเบิดไปอีกหนึ่งน็อกครับ ตรงนี้เหลือคนเดียวเท่านั้นสำหรับทางด้านของเดเทด
โอ้โห
นูลินครับผม
ของจริงเลยครับผม การตั้งโซนของเมจิก team fight ดุมากฮะแล้วขึ้นมา
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ขึ้นมาส
เรียบ
เปรย์ไปหายหนึ่งหายหนึ่ง
โอ้หนึ่ง
ไม่รอด
เหลืออีกหนึ่งแล้วเป็น
เมจิกเม
ทางด้านของ
จิกเม
ทางด้านของเมจิก
จิกอี
อี
อี
สป
สปอ
สปอ
ร์ต
ร์ต
อร์ตโอ้โหเรา
นะฮะ
โดนเดินมาแล้ว
วงเข้าหาบอลหมูนะผู้ชมแม่เหลือเชื่อวงนี้และเมจิกสวยด้วยนะ
โอ้ ใช่ครับผม
ใช่ครับ เมจิกตอนนี้โดนล้อมครับแต่ว่ามีตัวเนินเนี่ยบังให้อยู่ครับ
ใช่ครับผม
เพอร์มูต้องเลือกตีทีมใดทีมหนึ่งนะ
ครับผมแน่นอนคือเมจิกก่อนเลย
คือตอนนี้โดนล้อมอยู่นะแต่ว่าเพอร์มูกำลังจะต้องโดนบีบให้เล่นครับ
มาแล้วครับผมหมูสเต๊ะไหนๆก็ปาระเบิดแล้ว
ไม่ถึง
follow มาเลยแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
ได้เช็คซิ่งไปก่อนครับ วิ่งชุบกันไม่พักเลยนะครับผมสำหรับ MagicEsport
แล้วต้องวงบีบังคับให้เล่นแล้วล็อกกี้จิมเดินออกมาลงไปแล้วสเปย์สร้างความเสียหายไปก่อนครับเอาแล้วครับคอนเทนเทตได้เห็น
เฮ้ย โอ้โห
kill feed งานนี้มาแน่ครับ
ใช่ครับ
เอาแล้วครับเดินเครื่องแล้วนะตรงนี้เห็นหรือเปล่าซ้ายมือเฮ้ยเห็นแล้ว แต่ว่าโดนสวนก่อน
เอาเช็คซิ่งสองต่อสองที่ยืนอยู่ผมกลายเป็นว่าคอนเทนเทตก็ไม่ได้กล้าเดินเต็มตัวเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าเพื่อนน็อกดาวน์ไปไม่ถึง
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าปล่อยเขาดึงกันกลับมาเนี่ยจะกลับมา
อุ้ย
fight กันสามต่อสามนะครับผมแต่ว่าพื้นที่เนี่ยทางด้านของเมจิกมันจะได้เปรียบแล้วครับตอนนี้
เช็คซิ่ง
เข้าวงมาแล้วอ้อมขวาได้ยินเสียงด้วยวาวิคิวแต่เห็นตัวไกลไปเน็ตเปิดจุดแบบนี้รู้ตำแหน่งแล้วครับตัวใกล้
ใช่ครับ
ปั๊มเลือดทันเนิร์ดขึ้นมาแล้วคอมินิหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบขาดแค่สองเม็ดคาสเปแรกมาเก็บหนึ่งได้ผมวาวิคิว
โอ้
ใช่ครับอู้แล้วตัวทางด้านหน้าเหลือแค่คนเดียวฮะตรงนี้เรียบร้อย Leonzq
โหแล้วเขาเดินแล้วครับตรงนี้หนึ่งต่อสาม
เป็นไปได้นะ ยากครับ ออกแฟกขึ้นมา
หนึ่งต่อสามไบเน่เคยเก็บมาแล้วแต่นี่คือเมจิกแต่นี่คือเมจิกไม่ไหวผม
เรียบร้อย
เม
เมจิกอีสปอร์ต
จิกอีสปอร์ต